พี่จะบอกไม่บอก ว่าทำไมแกดำผิดหูผิดตาเลย
ไม่บอก
ไม่บอก ไม่บอก
เจ็บพอไหม
เกี่ยวอะไร
พอไหม
เดี๋ยวบอกไม่บอก
เจ็บยังเจ็บยังไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บไหม
บอกไม่บอก
ไม่บอก
พ่อเป็นใคร
พ่อคือของเด็ก
ทำไมลูกดำผิด
แม่คือมาลิน
มองไหม แกเห็นไหม
เอาไปเอาไป
เจออุปกรณ์
หน้าหาไว้
ดำๆแบบนี้ต้องเจอของสะอาด ได้บอกไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอก
ขนาดคนจับยังขยับเอง
บอกไม่บอก กูเพิ่งเอาไปจากน้ำมาเนี่ย
เหยียบกับเหยียบอ่ะ
บอกไม่บอก
ไม่บอก
บอกไม่บอก
ไม่บอก
มาเช่นเดียวเนี่ยหรอ
จบ ไม่บอก
จบ